วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม sliter.io Part 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาชัยชนะที่หนึ่งให้ได้ โอเคนะคะเราตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่ออะไรดีอะ ไม่เอา นะ โซ โลโลโล ไม่มา เมน อะไรดีอะเอาอะไรดี ฮะ โก โกโก้นั่น โอเค เรามากันเราได้นอนตัวสีฟ้านะครับจังหวะนี้ แล้วเราก็จะไปตัดหน้าคน ก็มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ ทุยไม่ใช่ตอนนี้แหละ เฮ้ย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  โอ้ตายโอ้ย โอ้โห คิดว่าจะตัดหน้าเขามันตัดไม่ได้ เขาเร็ว ที่จริงเขาขึ้นหน้าไปก่อนโอ้โห นอนยักษ์ตุ้มฆ่าซะแล้วเนี่ย เข้าตัวนี้ก่อนเข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ โอ้ยชิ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  โอ้โน โนโน เอ้าทำไมมันโดนแล้วมันไม่ตายอ่ะ ฮึ หรือว่า เกมอาจจะบั๊ก มันไม่น่าบั๊กมันไม่มีบั๊กหรอกเกมเนี้ย มีไหมอ่ะ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ speed เรียบร้อย มาแล้วเว้ย ไม่เหลือให้ตัวเล็กสักเม็ดเลย พี่แบ่งให้พี่แล้วพี่ตายให้เออจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมันตายเอง ฉันไม่คิดว่าจะสปีดนี้ไหม กด โอเคเราจะเข้าตัวสีเหลืองๆนี้นะครับ ตายตายเกือบชน มันจะสปีดมาหารู้เลย โอ้โห ตัวเล็กค่ะ โอ้สุดยอด หลบหลบหลบ แต่ก่อนผมก็โดนตัวเล็กฆ่าไปเยอะแล้วนะครับ แต่ผมฆ่าตัวใหญ่ได้นะครับ กิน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 ตอนนี้อยู่ที่47แล้วครับผม โอ้โห ได้ที่หนึ่งจริงไหมเนี่ย ตัวใหญ่พอแล้วนะ อยู่ที่47แล้วครับ มันจะตัดหน้าแล้วครับต้องเลี้ยวหนีครับ ต้องหนี มันจะตัดหน้าเราเราต้องหนีครับ ไอ้นั่นก็ขดตัวอยู่เรื่อย ใส่ฟอด ชิน ชินนาชิน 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 แกตายแน่ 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 แกตายแน่แน่แกตายแน่ แกตายแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนล้อมละมึงอ่ะ ไม่ได้ออกเย้ ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกก็ยอมตายซะเลยไม่ออกไม่ได้หรอก ยอมตายซะเลยสิยอมตายเลยยอมตายยอมตายเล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 ย แล้วรอกินอยู่เนี่ย ยอมตายสิ เฮ้ย ไอ้กระหาร กระหาร กระหารบ้านเองกระหารบ้านเหรอ ตอนนี้ที่33ตอนนั้นเป็น ตอนนี้33แล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่พอนะ อือหือตาย กินกินกินโอ้ยตายแล้วตายไปแล้วมันตายไปแล้วตายแล้วกิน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  เฮ้ยเฮ้ยเราจะได้นะเราจะได้ที่หนึ่งไหมอะเฮ้ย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 อาจจะได้นะอาจจะได้อาจจะได้ เฮ้ยเฮ้ย22แล้วเว้ยเฮ้ยไม่ได้ก็ ที่หนึ่งก็ ที่10ที่9ก็ได้เว้ยที่15แล้วเว้ยเฮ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 ้ยอย่ามาขายหน้าตอนนี้นะเฮ้ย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  เฮ้ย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 14แล้วเฮ้ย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 14แล้วโอ้โห โอ้โห14แล้วโอ้โอ้14แล้ว15แล้ว15แล้ว15ไม่ ไม่ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยทนไม่ไหว ขนาดที่15แล้วเชียว โหต้องมึง10,000แน่ ตัวสีเหลืองใช่ไหม ได้จัดให้ตัวสีเหลือง ตัวสีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองเขาจะเข้าสีเหลือง สีเหลืองมันอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหนจ้าสีเหลือง สีเหลืองตัวใหญ่เหรอ <laughs> ขนาดตัวใหญ่แล้วอยากเป็นที่หนึ่งจุ่มเบย เอามาเอามาเอามา ทำไมแถวนี้ไม่ค่อยมีคนจัง หรือเขาไปทางไหนกันหมดแล้ว เขาไปทางไหนกันหมดแล้วไปทางไหนอยู่ไหนเอ่ย ข้ามาให้ข้าพเจ้าเห็นซะดีๆเรากินจุดไปเรื่อยๆระหว่างไปหา เพื่อนๆข้าดีกว่า ทำไมไม่มีเลยอ่ะ ก็มีชื่อคนอยู่นะ แต่มันไม่มีอ่ะหนอนไม่เห็น ย่อได้ปะ ไม่ได้ เอาพื้นที่แผนที่มาดูไม่ได้อะ เอาไงดี เอาไงดีกินจุดไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ย นั่นไง เจอแล้วครับตัวหนึ่งครับ แอดแอดแอดต้องรีบซะแล้ว รีบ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  มันหนีแล้วขี้แก เย่เย่เย่ เราจะได้กินตัวนี้แล้วเย่เย่ มันไม่ให้กินอ่ะ บอกตรงๆเลยมีใคร ที่ไม่ หนีบ้างใช่ไหม มีใครไม่หนี สปีดหนีทำไมวะขี้กาก กากก็โอ้โหกาก กากชัดๆเลยอย่างนี้ อือหือ โอ้โห ตัวนี้เงินแหละตัวสีเขียวใช่เลย ใช่ไทยแลนด์ไหมเนี่ย มีเสียงรบกวนเสียงดังด้วยนะ แล้วก็เสียงยายผม อย่าฆ่าคนจ้า เร็ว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  โดนเด็ก ค่ะตลอด โอ้ย อ่ะผมมี ให้ตาเดียวนะ ตาเดียวตาเดียว ตาเดียวอีกตาเดียวตาเดียวว้าย อีกตาเดียวเราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ถ้าไม่เป็นที่หนึ่งก็จะหยิบขาโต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  เรียบร้อยกลับ ไปกิน อ๋อวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ